เสียเวลาพิมพ์ พิมพ์ทำไมอ่ะเข้ารหัสจะทำไมครับไม่ต้องไปเข้ารหัส เราก้าวข้ามรหัส คำว่ารหัสคืออะไรโค้ดใช่ไหมครับเพื่อนเจื้อนเขียนมาหน่อยว่าอะไรนะ decode ผมอยากรู้ภาษาเพื่อนเจื้อนนะ dis คืออะไรอ่ะ มันมีภาษา10อย่างอ่ะมีติ่งมีไม่รู้เยอะต้องการรู้คำว่า dis skin ปอดเงี้ยผมเรียก skin ปอด อะไรต่างๆเนี่ยเขียนไว้ที่คอมเมนต์นะอย่าฟังให้ดีนะคอมเมนต์นะ ไปต่อครับเมื่อตัวเราเท่ากับแจ่วฮ้อนหนึ่งหม้อตามภาษาของแอลมี่ลอคือศาสตร์บริสุทธิ์ฟิสิกส์บริสุทธิ์นะครับคือภูมิปกป้องของตัวเราถ้าวิทเยยังตีกับธรรมชาติอยู่ครับ ธรรมชาติเขาเด่นหลักๆเขาจะเอาเรื่อง pH นะครับ เดี๋ยววันหน้าจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังโดยละเอียดอีกทีเรื่อง pH นะครับคุณสมบัติของธาตุพื้นฐานของ pH นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกคลิปหนึ่งนะครับแต่ว่าเมื่อมานี้เขาตีกันอยู่ระหว่างอะไรครับไอ้นี่ก็ อะไรมีคำย่อด้วยนะครับวิทเยเขาก็มี P อ่ะตัว P ใช่ไหมครับ ตัว P ตัวธรรมชาติเขามีตัว P เหมือนกัน ต่างฝ่ายต่างอะไรครับแย่งชิงพื้นที่เพื่อที่จะอะไรครับแสดงออกถึงความเป็น อะไรเอ่ย enlightenment ของกันและกัน แต่ยุคอะไรยุคใหม่เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของพลังงานแก้วห้อน มันเป็นเรื่องมนุษย์ครับต่อไปมนุษย์จะช่วยมนุษย์ครับไม่สามารถที่จะเอาวิทเยเพราะอะไรครับวิทเยทำลายสิ่งมีชีวิต ธรรมชาติเหมือนกันธรรมชาติเข้าไม่ถึงธรรมเชษไม่รู้ธรรมชา ก็บันทึกอะไรครับบันทึกโบราณกาลนานมาแล้วก็รู้ตามธาตุพื้นฐานไม่รู้การเกิดธรรมชาติ ไม่งนนะ ไม่งนนะครับเมื่อไม่รู้การเกิดธรรมชาติทางฝั่งวิทเยมีอะไรครับมีอนาถครับกำกับ มีอนาถกำกับและมีวิชาอะไรครับวิชากั้นนะครับกั้นทุกอย่างครับ ไม่งนนะ แล้วนอกจากมีอะไรวิชากั้นมีอนาถมีอะไรครับ มีอะไร มีอะไรครับ มีอะไรดี มีอะไรมีธนุครับ สามอย่างพอบูรณาการรวมกันออกมาเป็นอะไรครับมาเป็นลอครับ เป็นไงครับ3เท่ากับ1เอา1เนี่ยครับไปอัดกระแทกธรรมชาติ ธรรมชาติมันก็ไม่โตสิครับในเมื่อธรรมชาติเนี่ยแหละครับมันจะช่วยมนุษย์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อช่วยมนุษย์ไม่ได้มันก็อะไรครับหนีหายอะไรอ่ะ อยู่ถือกระเป๋าลงมาจากชั้น2อ่ะใครรู้มั่งเรื่องนี้ ถือกระเป๋าลงมาจากชั้น2เสร็จปุ๊บ เฮฮาปาร์ตี้เลยคุยกันดีมากเลย มีเปื้อกับไม่มีเปื้อสีดกับไม่สีดอ่ะ มีเปื้อปุ๊บแต่ไม่มีอากั้น พอไม่มีอากั้นเดินลงมา อะไรอะเสวนาผ่านอะไรผ่านหน้าจอ หัวเราะเริงล่าอยู่เลยอะยังมีอะไรอะ มีภาษาที่โอ้โห จับความรู้สึกเพื่อนมนุษย์ได้อะ ว่าเฮ้ยยังดีอยู่เลยยังแข็งแรงอยู่เลยอะ ที่ไหนได้พอบอกว่ามีเปื้อไม่มีอากั้น ล็อกเลยครับเข้าอะไรเข้าฟ้า เข้าอะไรเข้าขาวเหลืองเหลืองเสียแดงอ่ะเจ็ดสีอ่ะเพชรเจ็ดสีมันในเจ็ดแสงอ่ะ เห็นไหมครับออกมาปุ๊บเป็นอะไรครับห่อเป็น กระแป๋งออกมานี่ต้องขออภัยนะครับสำหรับการพูดตรงนี้แต่ว่าถ้าเราไม่อะไรครับเราไม่มีใครมาทักท้วงไม่มีใครมา บอกวัยรุ่นเพื่อนเจื้อนเนี่ยเพื่อนเจื้อนก็กลายเป็นซอมบี้ดิครับ เพื่อนเจื้อนก็ไม่รู้ตัวเลยครับหรือไม่นะครับนี่คำถามไม่ใช่คำตอบนะครับไม่ทางนี้ไม่ใช่คำตอบอันนี้เห่าอย่างเดียวที่เป็นหมาศักยภาพท่านเป็นมโน ศักยภาพตอนนี้เห่า นี่เวลากัดกัดกับหมาไม่กัดกับมนุษย์ กัดไม่ได้ครับไม่มีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์ไม่มีสั่งไม่มีสอนไม่มีครูไม่มีตรรกะไม่มีเขาเราไม่มีเด็ดขาดชัดเจนเนาะไปต่อ เมื่อ วิทเยนะครับเป็นวิชากั้นกับเป็นธนุแล้วก็อนาถสามตัวรวมกันเป็นลอกินธรรมชาติครับเพราะธรรมชาติก็ไม่สามารถชี้ชัดเจาะจงไปในความเป็นมาตรฐานเขาได้เพราะอะไรเพราะตัวเองก็ไม่เด่นเป็นเลิศถึงการเกิดธรรมชาติ ถ้าตัวเองเนี่ยเป็นเลิศการเกิดธรรมชาติตรงนี้เป็นความหลากหลาย360องศาแนวตั้งแนวราบจะต้องมีมนุษย์ที่มีศักยภาพเกินกว่าคนธรรมดาเช่นคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่าง มีทั้งเมืองมีทั้งพลเมีย มีทั้งสามฤดู แต่ไม่เอาทั้งหมดเลยตัดตัวเองเข้าป่าไปเลย ผมพูดถึงใครพอจะรู้ไหมขอดูหน้าจอหน่อย เอาเข้าป่าไปเลย มีไหมใครพอรู้มั่งผมพูดถึงใครเอาเข้าป่าพอไปเข้าป่าเสร็จไปนั่งอยู่7 ปี ไปนั่งอยู่7 ปีอ้าวรู้เรื่องธรรมชาติเป็นธรรมเชธรรมชาซะนี่ ใครไม่รู้เนาะไม่รู้ไปต่อไปต่อ ก็คือมีเจ้าชายแล้วกันนะผมพูดบ่อยว่าเจ้าชายยุคของเจ้าชาย ยุคของเจ้าชายนะครับ เจ้าชายพูดถึงเรื่องของอะไรครับของการ ฟังให้ดีนะครับพ้นทุกข์ครับ พูดถึงการพ้นทุกข์ โอเคนะครับพูดถึงการดับทุกข์ทีนี้เราฟังงงสิครับอะไรวัยรุ่นอะไรดับทุกข์ เพื่อนเจื้อนเข้าใจไปเลยครับพวกควาร์กครับพวกควอนตัมครับ โอเคไหมครับพลาสมานิวตริโน ออร่า เพื่อนเจื้อนไปทางนู้นเลยครับต้องเป็นฟิสิกส์ที่ impure เท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์รู้เรื่องธรรมชาติ เพราะฉะนั้นถ้าฝ่ายพืชนะครับยังไม่สามารถรู้เรื่อง ของอะไรครับ สิ่งที่เล็กที่สุดอันก่อให้เกิดก่อนมาเกิดพืชเป็นยังไง พอเกิดสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยเป็นยังไงเกิดอะไรครับเดียน นานหลวน เดียนนานอากาศก็ได้ แล้วก็แจ่วฮ้อนงงไหมเนี่ยผมพูดเรื่องอะไรเนี่ย งงไหม เจ้าชายรู้เรื่องนี้ครับ ลูกเจ้าเมืองครับ ถ้าครองอะไรครองความเป็นตัวของทางโลกธาตุ ธาตุของโลก จะได้เป็นเจ้าแห่งทวีปใช่ไหมนี่ตำราว่าผมไม่ได้ว่านะ แต่ถ้าไม่สนโลกธาตุในรูปแบบของทางโลกเข้าสู่ธรรมเชษและธรรมชา ก็จะครองสิ่งที่ไม่มีทั้งหมด คำว่าไม่มีอะไรไม่มีสิ่งใดๆจะเสมอเหมือนความไม่มี ไม่งนนะผมเนี่ยอย่าเก็ตเด็ดขาดอย่าเข้าใจอย่ารู้ อย่าอยากรู้อย่าเก็ตอย่าเข้าใจ สดับอย่างเดียว เอาฮาเอากาวไปรอพอกันให้ได้ไปด้วยกัน เราต้องกาวด้วยกันต้องเพี้ยนด้วยกัน ไม่เอามาสอนไม่เอาตำราไม่เอาเขาเล่าว่าไม่เอาใครเนี่ยเวลาอยู่ด้วยกันให้อยู่แค่นี้เกาะเสียงผมภาพดูตาเอาตาดูผมใช่ไหมครับดูพิธีธรรมเอาหูเกาะเสียงผมอย่างเดียวอย่ายืนเข้ามาเกี่ยว ไปด้วยกัน อย่าเอาอย่างอื่นนอกตัวเราณตรงนี้ถือเป็นอะไรครับสถิตสิงกันไปเลยครับ สิงกันมาหน้าจอในจอแล้วก็พ่นออกมาผ่านถ้ามันไม่มีอะไรเขียนอยากเรียกอยากจะไม่มีบทให้กดสมัยก่อนเขาเรียกกด8เดี๋ยวนี้ให้กดอะไรครับกดหน้าจอรัวๆครับ จบ นานๆทีจะมาเวลานี้เพราะเกรงใจว่าไม่อยากจะไปยุ่งเวลาของหลักๆที่เขาประกอบอาชีพอันนี้ก็ขอความเมตตาเพราะว่าวันนี้ไม่ได้คอเอาเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ได้อยากอะไรแล้วก็รู้สึกคำถามนี้จริงแล้วมันผมจะพูดเรื่องอื่นด้วยซ้ำไปนะแต่มันยังไม่เกิน 60% ความเข้มข้น จะพูดเรื่อง พวกที่ชอบ อบสมุนไพรอ่ะ ก็มีคำถามเหมือนกันก็อยากจะตอบแต่ว่าถ้าตอบไปแล้วมันเข้าใจยากมันก็เป็นโทษเนี่ยมองมันก็จะมองเป็นศัตรูซะเปล่าๆแต่พยายามจะชี้ให้ชัดว่ากลุ่มของพลังงั่นแอ่งแจ่วฮ้อนหรือแอ่งพลังงั่นเนี่ยนะครับโหตัดตอนดีที่สุดคือจะต้องตัดตอนที่แจ่วฮ้อนไม่ใช่ไปตัดตอนพุชนะครับ ไปคุณปนอยู่ ถ้าเล่นผีผ้าห่มน่ะได้แต่พอไปคุณปนอยู่แล้วก็มันก็ผ่านการอากาศอยู่ดีอากาศอยู่ดีครับ แล้วก็นึกว่าตรงนั้นน่ะใช่มันก็ดีดีดีผมไม่ได้ว่าไม่ดีดีครับ แต่ถ้าตัดตรงเลยก็ทำอะไรครับทำแจ่วฮ้อน beginning ครับ โอเคนะครับเดี๋ยวนอกประเด็นกดหน้าจอรัวๆไป กดแตรที่ไม่อยาก